แม่เจ้ามักเว้าแต่เรื่องเงิน พอลูกได้ผัวฝรั่ง ถามหน่อยเถอะแม่เอ้ย ให้ลูกเจ้าหายใจจักหน่อยแด่ ลูกเจ้ากำลังเรียนอยู่ ความเศร้าของเขาที่ปล่อยออกไปนะ คิดพินิจพิจารณา แม่เอ้ย คนไหนที่รักลูกเข้าใจหัวอกเมียฝรั่งในต่างแดน ซอยกันแชร์ออกไปเด้อ บ่ผิดดอกที่เพิ่นมีความหวัง เพราะเพิ่นเห็นคนอื่นได้ แต่ขอฝาก อืม ให้โอกาสและเวลาลูกจักหน่อย เพราะบุญวาสนาคนเฮามันบ่ทอกัน ลูกเฮาอาจสิบ่โชคดีเหมือนลูกคนอื่น ให้คิดซะว่า ให้เวลาลูกได้ลุกขึ้นมาสู้ ได้ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง อ่า ได้ตั้งสติได้เฮ็ดงานในต่างแดน แล้วคอยดูแล เอาแท้ๆเลยเด้อ ยายจ๋าขอฝากถึงแม่ทุกคนนะ ว่าลูกของข้าเจ้าทุกคนมีหัวใจที่ห่วงเจ้าหลาย เออ อย่ากดดันจนเขารู้สึกแย่และหมดสภาพถึงกับให้ครอบครัวเขาพังเลย ในต่างแดนนะ เพราะสุดท้ายแล้วพวกข้าเจ้าก็มาซอยเขาบ่ได้ อย่าคิดว่าลูกมีหมีติดตัวหาผัวเมื่อใดก็ได้ อันนี้ยายจ๋าพูดเองเด้อ นะ มันบ่ง่าย และความผูกพันที่เขามีให้กัน ถึงบ่ร่ำรวย ถ้าเขามีหัวใจให้เงินเดือนได้ มีเงินส่งเจ้าได้ อ่า ถึงแม้สิบ่พอก็ตาม ถือว่าฝรั่งคนนี้เขารับผิดชอบแล้ว รอจักน้อย นะ ตั้งสติจักนิด เป็นพลังกำลังใจให้ลูกเจ้าจากแด เพราะบางทีนะ อยู่แล้วก็หักผู้หญิงอ่ะ เออ เปลี่ยนนะ บ่เหมือนกับตอนเฮ็ดงานขายส่งเงินให้เจ้าอยู่เด้อ ลูกเจ้าน่ะ นะ ตอนนี้เขาเลือกผัวเป็นตัวตน มองถึงความฮักความรักที่เขาจะมี และมีความสุขอยู่ตรงนี้แดจากน้อย ให้นึกถึงหัวใจตรงนี้ถามไทยจากน้อยว่าลูกโตเป็นจังใด ปรับได้บ่ เออ ประเทศเขาเป็นจังใด อยู่ได้บ่ บ่ไหวกลับบ้านเฮาเด้อ คำพูดนี้จะเป็นพลังให้ลูกมีแหงสู้กับทุกปัญหา นะ ดิ้นรน และหาเงินให้ข้าเจ้าได้เป็นร้อยเป็นพันเพิ่มเติม ดีกว่าเบียดเกษียณลีดลีดลีดทั้งๆที่ลูกยังสร้างเองบ่ได้ นะคะ ยายจ๋าขอเป็นตัวแทน เพราะลูกสาวเพิ่งเริ่มต้น สามสิบกว่าต้นต้น อืม ฝ่ายฝรั่งเขากับโบแก สองคนเขามีโอกาสยาวไกล ตอนนี้กำลังเรียน ถือว่าผู้ชายให้เงินเท่าใดก็ส่งให้ และได้ยอดว่าหลายด้วยซ้ำ อืม แต่เจ้าบ่พอเราไปเปรียบเทียบเหยียบความรู้สึกของลูกเจ้า น่าสงสารคักเด อันนี้หัวใจนะ ยายจ๋า หนึ่ง เป็นแม่คนที่บ่เคยลีดจากลูกได้ เอา เจ้าโชคดีขนาดใด สอง เป็นลูกที่มีหัวอก ห่วงพ่อห่วงแม่ ยิ่งเพิ่นบ่เว้าบ่ขอ เฮายิ่งอยากให้อยากได้ เฮาพินิจพิจารณา แต่ก็ต้องทำตามเวลา สเต็ปที่เฮาไหว มันก็จะมีความสุขนำกันทั้งสองฝ่ายเด้อแม่เอ้ย ฝากเด้อย่าใจร้ายกับลูกเจ้าหลาย ใจร้ายเกินไปหลาย อันคำว่า บ่ดีหาไม่ เออ คือบ่ได้คือเขา นะ เขาได้นู่นได้นี่ อย่าสู่เอามาเปรียบเทียบ ลองย้อนพินิจพิจารณา ชีวิตของเจ้าเด้ ถ้าเขาบอกให้เจ้าเลิกผัว ลูกสาวบอกให้เลิกพ่อ เจ้าสิยอมเลิกบ่แม่เอ๋ย เนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็ไปเด้อ อืม สโนลงแล้ว เออ เก็ดน้อยๆ ไปไปไป สู้หนาวต่อ